สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนนี่เบตันชัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนมีรถมานำเสนอค่ะ เป็น BMW 520d คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก Twin Turbo ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภายในจะมีอะไรกันบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนสามและเป็นรถมือเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ